สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำมะม่วงอบแห้งกันค่ะ จะพามาทำมะม่วงอบแห้งกันค่ะ พอดีที่บ้านก็ฝนตกหนักนะคะ เราจะมาใช้วิธีอบเอานะคะ ส่วนมะม่วงนะคะ เพื่อนๆก็เลือกตามชอบเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้มะม่วงแบบนี้นะคะ ไม่สุกมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็จะชอบอมหวานอมเปรี้ยวนะคะ ก็เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ อันนี้ก็ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เกลือละลายค่ะ ใส่เกลือลงไปแบบนี้นะคะ จะช่วยให้มะม่วงเราไม่ดำนะคะ เวลาเรานำไปอบนะคะ มะม่วงก็จะเป็นสีสวยค่ะ แล้วก็มาปอกเปลือกมะม่วงกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาฝานมะม่วงกันค่ะ เราจะทำให้ได้ประมาณสี่ชิ้นนะคะ ลูกหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ไปในน้ำเกลือเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมด นำมะม่วงนะคะ ขึ้นจากน้ำเกลือค่ะ โดยที่ไม่ต้องล้างน้ำเกลือออกเลยค่ะ เตรียมกระดาษไขนะคะ ปูลงไปบนถาดเลยค่ะ เสร็จแล้วนำมะม่วงมาเรียงค่ะ เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ อบอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ พอครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนำมากลับด้านนะคะ กลับข้างล่างขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามะม่วงเราจะแห้งนะคะ แล้วเราก็กลับด้านค่ะ มะม่วงที่เรานำไปอบก็ได้มาแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ ในการอบค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบแห้งมากกว่านี้นะคะ ก็อบต่อไปได้นะคะ มะม่วงอบแห้งของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ